สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะคะ บริษัทเพชรยนต์เปิดมา 25 ปีแล้ว มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ท่านไหนสนใจอยากได้รถยนต์มือสองเกรด A นะคะ ตัดสินใจมาซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าจะได้แต่รถดีๆ รถเกรด A โครงสร้างเดิมๆไปใช้งานกันนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะคะ แล้วก็เอาใจสาวกรถกระบะนะคะ คนที่หารถใช้งานเป็นรถกระบะอยู่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเอาไปค้าขายหรือว่าขนข้าวขนของนะคะ หรือว่าเอาไปใช้ในครอบครัวนะคะ วันนี้มาชมกันเลยว่าคันไหนจะถูกใจลูกค้ามีทั้ง 4 ประตูยกสูงนะคะ แล้วก็มีแคปยกสูงเลยนะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ทุกคันสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละคันนะคะ ว่าคันไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะ กับนิสสันนะคะคันนี้จะได้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวดำนะคะ ได้เป็นนาวาร่าคาลิเบอร์นะคะ แล้วได้เป็นรุ่น 2.5 EL ด้วย ปี 2019 ไมล์50,000 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 บาท ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ได้เป็นแคปยกสูงนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่านะคะ ใครชอบนะคะ คันนี้ราคาสุดประหยัดเลย แล้วจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูอีกคันนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Revo นะคะ เป็นยกสูงเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ เป็นรุ่น 2.4 Entry นะคะ คันนี้ปี 2020 ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ ได้เป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ สีขาวคันนี้ได้โตโยต้าด้วย เครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ คันนี้นะคะราคา 599,000 บาทเองนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000นะคะ 10,000 ต้นๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 เท่านั้นนะคะ ได้ 4 ประตูยกสูงแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอน เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.69 เท่านั้นนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo 2.4 High นะคะ ได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถหล่อๆนะคะ แต่งตัวหล่อๆพร้อมขับกลับบ้านเลยนะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทนะคะ ได้เป็นรุ่น 2.4 High นะคะ 679,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะจ๊ะ คันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดด้วย ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้น 2.69 นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 นะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วย ใครอยากได้ตัวท็อปนะคะ เก๋แนะนำเลย มีสีขาวคันนี้จอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แต่งตัวหล่อๆพร้อมขับกลับบ้านเลยนะคะ มาดูอีกคันฝั่งนี้จะได้เป็น 4 ประตูเช่นกันนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงิน 4 ประตูนะคะ ได้เป็น 2.4e นะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ เป็นยกสูง คันนี้ 529,000 บาทเองนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะคะท่านไหนสนใจสอบถามกันได้เลย 4 ประตูยกสูง แล้วก็ได้แบบคือกระบะเป็นอเนกประสงค์ได้นะคะ เป็นรถครอบครัวได้อีกคันหนึ่งนะคะ เพราะว่า 4 ประตูกว้างขวางมากๆนะคะ สามารถขนข้าวขนของสามารถเดินทางใกล้ไกลได้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรุ่น 2.4e นะคะ ราคา 529,000 บาทได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูกันต่อฝั่งนี้ จะเป็นแคปยกสูงนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น Toyota นะคะ จะเป็น Revo Smart Cab นะคะ 2.4e Plus นะคะ ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ปลายๆนะคะ แล้วแถมแคดดี้บอยให้ด้วยนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกได้เลยนะคะ มาชมรถตัวจริงเข้ามาชมรถได้นะคะ มาทดลองขับกันได้ด้วยนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ อย่างที่เกแจ้งไป ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ปลายๆนะคะ ประมาณนี้เลยแล้วได้ตัวแคปนะคะ ได้แคลรี่บอยนะคะ ได้ยกสูงด้วยนะคะสำหรับหน้าฝนนี้ใช้ยกสูงจะคุ้มนะคะ ใช้ยกสูงดีกว่านะคะ เป็นรถอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว 4 ประตูยกสูงเช่นกันนะคะ แถมแคลรี่บอยให้ด้วยนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Revo นะคะ 2.4e ราคา 549,000 บาทปี 2020 นะคะ กับเลขไมล์แสนต้นๆนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ได้ 4 ประตูไม่พอนะคะ แถมแคลรี่บอยให้นะคะ ติดสำหรับขนข้าวขนของนะคะ ไม่ต้องตากฝนนะคะ ไม่ต้องตากฝนตากแดดเลยนะคะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ราคา 549,000 บาทนะคะ ปี 2020 นี่เลยค่ะได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ รถทุกคันมีประวัติเช็คศูนย์ทุกคันนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลย ว่าคันนี้มีประวัติการเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะคะ สามารถเช็คได้เลยนะคะ มาดูฝั่งนี้กัน คันนี้ก็จะเป็น 4 ประตูยกสูงแถมแคลรี่บอยเช่นกันนะคะ จะเป็น Toyota Revo นะคะ 2.4e ปี 2020 เลขไมล์110,000นะคะ ราคา 539,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ถือว่าได้รถ 4 ประตูราคาสุดคุ้มจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เท่านั้นนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ยกสูงไปใช้งาน แถมแคลรี่บอยให้ด้วยนะคะ สุดคุ้มมากๆนะคะ ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ เลขทะเบียนไหนสามารถแคปหน้าจอส่งให้เกดดูด้วยนะคะ ส่งให้เกดดูได้เลยนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ มาที่บริษัทเพชรยนต์ตอนนี้มี 3 สาขานะคะ สาขา1นะคะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 สาขา 2 อยู่ที่เสรีไทย 95 ติดริมถนนนั่นเองนะคะ ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีนะคะ แล้วก็สาขาที่ 3 นะคะ จะเป็นสาขาสุวินทวงศ์ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์เลยนะคะ เป็น รถที่ตอนนี้นะคะสต็อกมีมากกว่า 500 เลยนะคะท่านไหนสนใจนะคะสามารถสอบถามเรื่องของตัวรถแล้วก็เรื่องของการออกรถกับเก๋ได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างนะคะ แล้วก็มี ID Line นะคะ สามารถ add friend มาคุยกันได้นะคะ สามารถปรึกษาเก๋ได้เลยนะ มาดูด้านหลังกันนะคะ จะมีเป็นตัวรีไม่ใช่รีโวสิจะเป็น Isuzu นะคะ ขอโทษที คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น 1.9Z 4 ประตูนะคะ ยกสูงแถม Carry Boy นะ ใครหาอยู่นะคะสำหรับ D-Max 1.9Z นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 599,000 บาท ปี 2020 นะคะ ปี 2020 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 นะคะ ได้ 4 ประตูยกสูงแถม Carry Boy ให้ด้วยนะคะ สนใจเป็นรุ่น Isuzu D-Max ก็มีให้เสิร์ฟให้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Toyota Revo นะคะ จะเป็นรุ่น Smart Cab นะคะ 2.4 Entry Z Edition นะคะ ราคา 449,000 บาทเอง ได้รถปี 2021 นะคะ ใครที่อยากได้กระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ คันนี้ขนข้าวขนของได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์สามารถผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งเกตได้เลยนะคะจำเลขทะเบียนแคปมาให้เกตได้เลยนะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับฝั่งนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ 4 ประตูยกสูง คันนี้จะเป็นรุ่น 1.9Z ราคา 729,000 บาท แล้วได้ปี 2022 นะคะ ได้ยกสูง 4 ประตูสุดคุ้มเลยนะคะ ใครชอบสีขาวนะคะสำหรับ D-Max 1.9Z คันนี้นะคะ ก็ราคาพิเศษมากๆนะคะ เป็นรถใหม่ๆเลยนะคะ รถทุกคันนะคะ มี warranty ให้ด้วยนะคะ คันนี้เลขไมล์50,000นะคะ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะสำหรับศูนย์เพชรยนต์นะคะ รับรถไปภายใน 30 วันรถมีปัญหาอะไรเอารถเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ เราดูแลให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อสำหรับ D-Max นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max เป็นรุ่น 1.9Z เช่นกันปี 2020 แต่เลขไมล์80,000 นะคะ เลขไมล์80,000 ราคา 589,000 บาทนะคะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะ ถึงหมื่นต้นๆนะคะ อ่ะฝั่งนี้ยังมี D-Max อยู่นะคะ D-Max 1.9Z นะคะ มาดูกัน คันนี้ 1.9Z ปี 2022 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 ราคา 679,000 บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลตัวรถ หรือว่าอยากได้ข้อมูลในการออกรถนะคะ ก็สามารถปรึกษาเกตได้เลยนะคะ มาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ สามารถนัดหมายเกตได้นะคะ เดี๋ยวนัดมาเจอกันแล้วก็มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนก็สามารถแจ้งกันได้เลยนะคะ รถสวยทุกคันแน่นอนนะคะ มี warranty ให้ด้วยนะคะมาดูฝั่งนี้กันจะเป็นตัวท็อปแล้วนะคะสำหรับ D-Max นะคะจะเป็นตัวท็อปเลยเป็นรุ่น 1.9 X Series นะคะ คันนี้ 749,000 บาท ได้ 4 ประตูยกสูงนะคะ ได้เป็นตัวท็อปด้วย จะเป็นรุ่น X Series นั่นเอง ใครหารถหล่อๆ เข้มๆ อยู่นะคะ คันนี้ก็ถือว่าราคาพิเศษ 749,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,000 กว่าบาท ได้รถปี 2022 ด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เลขทะเบียน 6411 นะคะถ้าใครสนใจเลขไมล์น้อยๆนะคะ เก๋แนะนำเลยนะคะ ได้รถดีรถสวยกันไปใช้งานกันนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะคันนี้ก็จะเป็นรุ่น X Series เช่นกันนะคะ เป็นรุ่น 1.9 X Series นะคะสำหรับ D-Max คันนี้ปี 2021 ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจเป็นคันนี้ก็สามารถแจ้งกันได้นะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะ มาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มี 3 สาขานัดหมายเก๋ก่อนได้เลยนะคะ ว่าจะเข้ามาที่ไหน เดี๋ยวเก๋มารอนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยสุดเลย เลขไมล์40,000นะคะ ปี 2021 ราคา 729,000 บาทนะคะสำหรับ D-Max คันนี้นะคะ รุ่น 1.9Z นะคะ เลขไมล์40,000 เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้รถตัวท็อปนะคะ มีว่างอยู่ 3 คันเลยนะคะ ถ้าสนใจแจ้งเก๋ได้นะคะ แจ้งเก๋ได้โทรหาเก๋ได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ เบอร์ด้านล่างแล้วก็มี ID Line ด้วยนะคะ เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลรูปภาพเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเรื่องของการออกรถนะคะ เอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะคะ สามารถปรึกษากันได้เลย มาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.69 เท่านั้นนะคะ แล้วที่นี่ก็มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยในสต็อกนะคะ มีหลาย ๆ รุ่นด้วยกันนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเก๋ก็พาดูรถกระบะกันนะคะ มีทั้งแคบแล้วก็ 4 ประตูตัวสูงตัวเตี้ยเลยนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ ปรึกษากันได้เลยนะคะ มาที่นี่ลูกค้าจะได้แต่สิ่งดีๆไปแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถที่เพชรยนต์คัดรถเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ใครสนใจรีบโทรหาเกดด่วนได้เลย เพราะว่ารถแต่ละคันนะคะ บอกได้เลยว่าไม่นานนะคะ เพราะลูกค้าดูแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยก็มีนะคะ บางท่านไม่เคยเห็นรถตัวจริงด้วยซ้ำนะคะ ก็ตัดสินใจซื้อเลยเพราะเชื่อถือนะคะ เชื่อถือในมาตรฐานแล้วก็ชื่อเสียงของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดมา 25 ปีแล้วนะคะ มั่นใจได้เลย มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแน่นอน วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ